ความสุขในการรักตัวเอง อาจจะง่ายสำหรับบางคน แต่ว่าอาจจะยากสำหรับบางคน กว่าเฟิร์นจะรู้ก็ผ่านไป สี่สิบ ฝนของช่วงชีวิตแล้วค่ะ ลึกๆอะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แคร์เสียงของคนรอบข้างมากๆเลยค่ะ ผลกระทบนี้ส่งไปถึงลูกสาวของเฟิร์น เอาเวลาที่ที่เราควรที่จะมีให้กับเขาอะค่ะ ไปอยู่กับเรื่องอื่นตลอดเลยอะ แล้วคำพูดของคนอื่นๆน่ะ มันก็เลยกลายเป็น sensitive สำหรับเฟิร์นไปหมด ชีวิตมันดิ่งอะค่ะ โลก โลกมันรู้สึกแบบ เออ ทำไมเหมือนแบบ เหมือนเราแบบพยายามทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ย ทำไมคนอื่นยังมองว่าแบบ เออ เราไม่ดีอีก มันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าแบบ มันจะร้องไห้ทุกวันไม่ได้แล้วอะ เฟิร์นเริ่มเขียนบทเรียนชีวิตของเฟิร์นใหม่ รู้จักกับคำว่าช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนรักเราก็ได้ แต่อย่างน้อยอะเราต้องรักตัวเอง ไม่มีใครสแตมป์ตัวเองได้ดีเท่าเราสแตมป์ตัวเองนะ ว่าเราอะมีคุณค่ามากแค่ไหน เราเก่งแค่ไหน เราดีพอหรือยัง แล้ววันหนึ่งที่คุณค้นพบว่าตัวคุณเองมีคุณค่าแค่ไหน วันหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้การรักตัวเองได้มากพอ คุณจะค้นพบความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะ